สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่องเขียนโน้ตถึงนายให้กลายเป็นรัก Dear Ex Who Doesn't Love Me และนี่คือตอนที่ 9 และ 10 ของซีรีส์นี้ เรื่องเล่าย้อนกลับไปอธิบายว่าการตัดสินใจใช้สมุดบันทึกลึกลับเพื่อสร้างความรักของนางเอกฮีซูนั้นอาจเป็นเพราะอะไร วัยเด็กของนางเอกไม่เคยได้รับความรักและอ้อมกอดจากครอบครัวเลย ตอนมัธยม พอพ่อของนางเอกรู้ว่าเธอขอยื่นเรื่องลาออกจากโรงเรียน ก็โมโหจนบุกเข้ามาต่อว่าถึงในห้อง เขาบอกว่ากลัวจะกลับไปสู้หน้าแม่ที่เสียไปแล้วไม่ได้ นางเอกบอกว่าโรงเรียนมันไม่เหมาะกับตัวเอง และค้นพบแล้วว่าอยากจะเป็นนักแต่งเพลง เธอวางแผนสำหรับเส้นทางนี้ไว้แล้ว และเถียงเขาทั้งน้ำตาว่าอย่าใช้แม่มาเป็นข้ออ้างเลยพ่อห่วงชื่อเสียงของตัวเองต่างหาก นั่นทำให้นางเอกถูกพ่อของตัวเองตบหน้าเข้าฉาดใหญ่ นางเอกหนีออกจากบ้านมายืนร้องไห้อยู่คนเดียวตอนกลางคืน และจงใจไม่รับสายการโทรตามจากคุณย่าด้วย พระเอกชีโฮตามมาบอกให้นางเอกกลับบ้าน หรือไม่ก็รับสายญาติหน่อย แล้วจากนั้นญาติของนางเอกก็เลือกที่จะโทรหาพระเอกแทน เพื่อให้เขาช่วยแจ้งนางเอกว่าพ่อของนางเอกประสบอุบัติเหตุระหว่างที่ออกตามหาตัวเธอ นางเอกมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาล แต่ยังไม่ทันจะได้เข้าไปเยี่ยมพ่อ ก็ได้ยินบทสนทนาของย่าที่บอกพ่อว่าตั้งแต่นางเอกฮีซูเกิดมา พ่อแม่ ครอบครัวของเธอก็เจอแต่เรื่องโชคร้าย พ่อของเธอยังพูดอีกว่า หากฮีซูไม่ได้เกิดมา คำคำนี้มันเพียงพอแล้วที่จะทำให้นางเอกของเราหัวใจสลาย เธอหันหลังร้องไห้ฟูมฟายจากไป โดยที่ยังไม่ได้เข้าไปหาพ่อของตัวเอง ตัดภาพมาหลังจากที่รุ่นพี่โดบินสารภาพรักกับนางเอกในปัจจุบัน แล้วอาสาขี่จักรยานไปส่งเพราะเห็นว่าขาเธอยังเจ็บ เขาพาเธอมาส่งถึงที่หมายแล้ว เตรียมตัวขอกลับไป แต่นางเอกก็ยังไม่วายถามเขาว่าชอบเธอจริงเหรออีกครั้ง เธอยังคงมองว่านี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และตัวเองก็ไม่มีค่าพอให้โดบินมาชอบด้วย เพราะเธอมีแต่จะทำร้ายคนรอบข้าง โดบินอยากรู้ว่าอะไรทำให้นางเอกคิดแบบนั้น นางเอกนึกถึงตอนที่พระเอกบอกว่าเบื่อที่เธอหอบความกังวลมาหาเขา และเซจินที่บอกว่าเธอเปลี่ยนไปเป็นคนแบบนี้ก็เพราะนางเอก แต่เธอไม่ได้บอกเรื่องพวกนี้กับโดบิน บอกเพียงว่าแค่อยากบอกให้รุ่นพี่โดบินรู้เอาไว้ เพราะสุดท้ายเขาก็คงจะผิดหวังในตัวเธอ โดบินกลับแย้งนางเอกว่าเพื่อนของนางเอกอย่างพระเอกชีโฮก็ยังคงอยู่เคียงข้างเธอมาตลอดใช่ไหม ที่จริงนางเอกได้รับความรักมาตลอดเลยนะ อย่าใจร้ายกับตัวเองนักเลย นางเอกเองก็กำลังพยายามอยู่นี่ การบอกเรื่องสมุดบันทึกเพราะกลัวว่าโดบินจะต้องเสียใจ นั่นก็คือการที่นางเอกพยายามจะไม่เป็นคนแบบที่ตัวเองคิด เพียงแค่นี้นางเอกก็น่ารักและเป็นคนดีพอแล้ว นางเอกของเรามองรุ่นพี่โดบินด้วยสายตาที่อธิบายไม่ถูก อีกด้านหนึ่ง พระเอกของเราตามมาดูแลเซจินที่สภาพดูย่ำแย่เพราะอาการหลอนจากการฝืนใช้สมุดบันทึกลบชื่อนางเอกอย่างต่อเนื่อง มันดูรุนแรงและน่ากลัวมากขึ้นทุกที เพียงแค่เซจินไปล้างหน้า ก็เงยมาเจอว่าใบหน้าของตัวเองกำลังเปื้อนเลือดอยู่ เธอตกใจวิ่งหนีภาพตรงหน้าไปหาพระเอก ระหว่างที่พระเอกเช็ดตัวให้เธอ เขาก็เสนอว่าควรบอกเรื่องนี้กับนางเอกเพื่อหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน แต่เซจินปฏิเสธทันที เธอคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ เซจินเผยความในใจว่าที่จริงเธอโกรธพระเอกมากกว่านางเอกอีก เขาไม่เคยสนใจความรู้สึกที่เซจินมีให้เลย แต่เธอก็ยังโหยหาเขาราวกับคนโง่ ทั้งที่เซจินทำดีกับพระเอกได้มากกว่านางเอกแท้ๆ ถึงเธอจะเคยขึ้นเสียงใส่นางเอกก็จริง แต่เธอเองก็อยากจะใช้สมุดบันทึกนั่นบันดาลรักให้พระเอกมาชอบเธอเหมือนกัน พระเอกพูดอะไรไม่ออก เขาเอามือไปแตะเซจินแล้วพบว่าเธอมีไข้ เซจินรีบปัดออกแล้วบอกให้เขากลับไป พระเอกสัญญาว่าจะกลับมาหา มาลองหาทางกันอีกที ก่อนจะเตรียมออกไปจากห้อง เซจินเรียกเขาไว้ แล้วบอกด้วยน้ำตานองหน้าว่า เธออยากจะพอกับเรื่องนี้แล้วจริงๆ หวังว่าพระเอกจะเลิกรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวด้วยเหมือนกัน ในขณะเดียวกันนางเอกฮีซูที่ย้อนดูรูปถ่าย3คนของตัวเอง พระเอกชีโฮ และเซจินสมัยที่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็คิดขึ้นได้ว่า เธอสามารถแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องได้ แล้วตัดสินใจโทรหาเซจิน แต่สิ่งที่ได้คือบริการฝากข้อความเสียง วันรุ่งขึ้นนางเอกไปดักรอเซจินที่หน้าคณะแต่ก็ไม่พบ จนพระเอกมาเจอตัว นางเอกถามหาเซจินทันที แต่พระเอกบอกว่าเซจินห้ามเขาไว้ไม่ให้บอกนางเอกเรื่องนี้ เซจินพยายามเผาและฉีกสมุดบันทึกทิ้งแล้ว แล้วพระเอกก็ยื่นสมุดบันทึกเจ้าปัญหาที่ไม่มีรอยไหม้และรอยฉีกแต่อย่างใดกลับคืนไปให้เธอ สมุดบันทึกคงจะไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยวิธีพวกนี้ นางเอกรับสมุดกลับมา ตัดสินใจว่าเธอคงต้องลองเขียนใช้มันให้หมดทุกหน้า นั่นอาจจะทำให้ทุกอย่างจบ และเซจินไม่ต้องมาเจ็บตัวเพราะเธออีก พระเอกรีบบอกว่าเดี๋ยวจะลองหาทางอื่น เขาคงไม่ต้องการให้นางเอกทำแบบนั้น เพราะกฎการใช้สมุดข้อสุดท้ายคือ ถ้าเขียนหมดทุกหน้าแล้วนางเอกจะรักใครไม่ได้อีก แต่นางเอกคิดว่ามันเป็นเพียงหนทางเดียว ในฐานะที่เธอเป็นคนเริ่มเรื่องพวกนี้ เธอจะรับผิดชอบผลของมันเอง ก่อนจะบอกให้พระเอกกลับไปดูแลเซจิน พระเอกถามว่าคราวนี้นางเอกจะเขียนชื่อใครลงไปในสมุด นางเอกไม่ตอบ แต่บอกว่าเพราะได้พระเอกมาตัวเธอถึงจบม.ปลายได้ ตอนนี้เธอกลับมาแต่งเพลงแล้วนะ ไม่ยอมแพ้กับมันด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงเธอหรอก ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยดี ก่อนจะถือสมุดบันทึกวิ่งออกไปทั้งน้ำตา หัวใจนางเอกยังคงสับสน เธออยากจะรับความรักจากใครนะ พ่อของเธอ เพื่อนของเธอ ผู้ชายพวกนั้น หรือจากพระเอกชีโฮ ก่อนที่เธอจะโหยหาความรัก เธอยังไม่พร้อมจะรักใครเลยด้วยซ้ำ นางเอกคิดว่าต้องกลับไปที่ห้องหนังสือในบ้านของเธอ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง นางเอกกลับไปที่ห้องหนังสือในบ้านพ่อ และวางสมุดบันทึกกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมที่มันเคยอยู่ กุมมืออธิษฐานขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่ทุกอย่างรอบข้างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน สมุดบันทึกเองก็เช่นกัน เมื่อพลิกดูมันก็ยังมีทั้งชื่อเธอและเนื้อเพลงที่เคยเขียนเอาไว้ เธอปิดมันลง ยกขึ้นแนบหัวตัวเอง บอกว่าขอล่ะ เธอไม่ต้องการมันแล้ว ก็จะใส่กลับไปในชั้นลุ้นให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้ง จากนั้นนางเอกก็ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างนอก นั่นคือพ่อของเธอเอง เห็นหน้ากันก็โดนทักว่าไปก่อเรื่องอะไรถึงกลับมากระทันหัน นั่นทำให้เธอสวนพ่อตัวเองไปว่าเพราะแบบนี้แหละถึงไม่อยากกลับบ้าน ทันใดนั้น ห้องหนังสือก็มีเสียงดังตึงตังขึ้น ทั้งสองกลับเข้าไปดูในห้องหนังสือ แล้วพบว่าหนังสือในห้องร่วงลงมาจนหมดอย่างเป็นปริศนา พ่อนางเอกบ่นอุบแล้วเริ่มเข้าไปเก็บพวกมันขึ้นมา จนเขาเหลือบไปเห็นปกสมุดบันทึกแบบเดียวกับที่นางเอกมีอยู่เข้า ที่จริงพวกมันมีอยู่มากกว่าหนึ่งเล่ม พ่อนางเอกหยิบมันขึ้นมาแล้วพูดว่าอยู่นี่เอง นั่นทำให้นางเอกประหลาดใจ รีบเค้นถามพ่อว่านั่นคือสมุดอะไร และคำตอบที่ได้ก็คือ มันคือสมุดบันทึกที่แม่ของนางเอกใช้เขียนเกี่ยวกับตัวนางเอกเอง นางเอกเปิดอ่านพวกมัน หน้าแรกของสมุดยังคงเป็นชื่อฮีซูของเธอ แต่เนื้อความในนั้นเปลี่ยนไปด้วยความรักของแม่ ตั้งแต่วินาทีที่เธออยู่ในครรภ์ความต้องการที่จะเป็นแม่ที่ดี และหวังว่าลูกของเธอจะเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรง และรู้จักที่จะรักตัวเอง นางเอกฮีซูน้ำตานองหน้า เงยหน้าขึ้นถามพ่อของเธอว่า พ่อเคยนึกโทษเธอไหมที่เป็นต้นเหตุให้แม่ต้องตาย พ่อเคยพูดไว้ในโรงพยาบาลวันนั้นนี่หลังย่าบอกว่าครอบครัวมีแต่โชคร้ายเพราะเธอ พ่อของนางเอกคาดไม่ถึงว่าลูกสาวตัวเองจะคิดแบบนี้มาตลอด เพราะความจริงวันนั้นพ่อบอกย่าไปว่าหากฮีซูไม่เกิดมาเขาคงตายไปแล้วที่ยังทนอยู่ต่อได้ก็เพราะมีเธออยู่ เพราะอย่างนั้นอย่าได้โกรธเกลียดนางเอกไปเลย พ่อนางเอกขอโทษที่ทำให้นางเอกต้องคิดแบบนั้นมาโดยตลอด ที่ผ่านมาเขาเพียงกลัวว่านางเอกจะเป็นอะไรไป เขาต้องเลี้ยงเธอคนเดียวโดยไม่มีแม่ช่วยเลี้ยงด้วยแล้ว ที่ผ่านมาคงใจร้อนอยู่ตลอด เขาควรจะให้ความอบอุ่นกับนางเอกมากกว่านี้แท้ๆ ต้องขอโทษจริงๆนางเอกพลิกสมุดบันทึกของแม่ไปอีกหน้าที่บอกว่าชื่อฮีซูของนางเอกนั้นมีความหมายว่าแสงและปกป้อง เพราะคาดหวังให้นางเอกเปล่งประกายด้วยตัวเองและปกป้องตัวเองได้ พ่อกับแม่เลี้ยงเธอมาด้วยความรักและกำลังบันทึกความรักนั้นไว้อยู่ สักวันนางเอกก็คงจะได้บันทึกชีวิตของตัวเองด้วยเหมือนกัน ที่ผ่านมานางเอกคิดว่าไม่มีใครรักตัวเองเลย แต่ที่จริงแล้วคนที่ไม่ได้รักเธอก็คือตัวเธอเอง ก่อนเธอจะไปรักใครได้ เธอต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน นางเอกเอื้อมมือไปจับมือพ่อตัวเองแล้วขอให้เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ให้ฟังมากกว่านี้ จากนั้นเธอกลับเข้ามาในห้อง เปิดสมุดบันทึกลึกลับของตัวเองอีกครั้ง แล้วเริ่มจรดปากกาเขียนเนื้อเพลงถึงใครบางคน เช้าวันต่อมาเซจินตื่นขึ้นมาพร้อมสีหน้าที่ดูแจ่มใสขึ้น เธอพบว่าตัวเองไม่เห็นภาพหลอนที่ร่างกายอีกต่อไปแล้ว ไข้ก็ลดลงไปด้วย เธอรีบโทรถามพระเอกว่านี่มันหมายความว่ายังไง พระเอกเข้าใจว่านางเอกคงเขียนหน้าสุดท้ายของสมุดไปแล้ว เมื่อรู้ว่าผลจากการเขียนหน้าสุดท้ายคืออะไร เซจินก็รู้สึกผิดกับนางเอกจนน้ำตาคลอเบ้า พระเอกปลอบใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของเซจิน ก่อนจะมุ่งหน้าไปหานางเอกทันที ที่สวนสาธารณะนางเอกถามถึงเซจินทันทีที่เห็นหน้าเขา แล้วก็โล่งใจมากเมื่อได้รู้ว่าเธอดีขึ้นแล้ว พระเอกเองก็ถามเรื่องการใช้สมุดบันทึกหน้าสุดท้ายของนางเอกเช่นกัน แต่นางเอกยังไม่ตอบ เธออยากเล่าเรื่องแม่ของเธอให้เขาฟังแทน ดูเหมือนเธอจะอยากเลี่ยงเรื่องนี้ไปก่อน แล้วพระเอกก็ตัดสินใจสารภาพรักกับนางเอก บอกความในใจว่าชอบเธอมาตลอดตั้งแต่ที่พบกันครั้งแรก เขาไม่สนแล้วว่าเธอจะเขียนชื่อใครในหน้าสุดท้าย หรือคำสาปจะทำงานยังไง เพราะเขาจะชอบเธอต่อไปแบบนี้ ไม่อยากให้นางเอกต้องห่วงเรื่องสมุดบันทึก พระเอกค้นพบคำตอบของสิ่งที่กังวลมานาน ว่าถ้าบอกชอบนางเอกไปแล้วจะห่างเหินกันไหม พอเอาเข้าจริงก็ไม่เท่าไหร่เลย นางเอกคอยดูแลเขาตอนมีอาการแพนิคมาตลอด แต่เขาก็ไม่ควรจะพึ่งพาเธอไปตลอด ถึงแม้นางเอกจะปฏิเสธเขาก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ แล้วจู่ๆพระเอกก็พูดเรื่องที่ตัวเองจะเข้ากรมทำเอานางเอกของเราช็อกไปเลย พระเอกบอกว่าลองมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองแบบไม่มีกันและกันดู แล้วอีก 18 เดือนเมื่อเขาออกกรมแล้วค่อยมาตัดสินกันว่าจะยังเป็นเพื่อนต่อไปไหม จากนั้นเขาก็บอกว่ามีของจะมอบให้นางเอก มันคือรูปที่พระเอกเคยถ่ายเธอไว้ตอนไปเที่ยวทะเลหน้าหนาวด้วยกัน นางเอกบอกว่าจะถ่ายมาทำไมเนี่ย แล้วทั้งสองก็หัวเราะ วินาทีนั้นสมุดบันทึกไม่สำคัญกับนางเอกอีกต่อไปแล้ว เพราะเรื่องสำคัญคือเธอกับพระเอกจะอยู่ด้วยกันต่อและตลอดไป ในตอนจบของเรื่องนางเอกเป็นคนมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตของวงโดบิน เพราะมีเพลงที่เธอแต่งแล้วอยากจะร้องมันออกมาด้วยตัวเอง เป็นเพลงที่เธอเขียนเพื่อขอโทษตัวเองตลอดเวลาที่ผ่านมา และเป็นจดหมายถึงใครบางคน ก่อนเริ่มคอนเสิร์ต เซจินมาชมการแสดงของนางเอกด้วย ทั้งสองพูดคุยกันอย่างอารมณ์ดีเรื่องคนคุยใหม่ของเซจิน นางเอกกังวลที่พระเอกยังไม่มา แต่เซจินบอกเดี๋ยวก็มา แล้วพระเอกก็ตามมาทันในจังหวะที่นางเอกร้องท่อน ฉันรักเธอนะเข้าพอดี เธอสบตากับพระเอก บทเพลงที่กลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของนางเอก จบลงด้วยเสียงปรบมือของทุกคนในที่แห่งนั้น และเรื่องราวของเขียนโน้ตถึงนายให้กลายเป็นรัก Dear Ex Who Doesn't Love Me ก็จบลงโดยสมบูรณ์ค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ